ติดตั้งกล่องพับกระจกมองข้างออโต้พับนะครับ Pajero Sport นะครับ กดล็อกนะครับ กระจกก็จะพับเก็บให้นะครับ กดคลายล็อกนะครับกระจกก็จะกางออกนะครับ กดล็อกนะครับ กระจกก็จะพับเก็บให้ กดคลายล็อก กระจกก็จะกางออกนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้กระจกพับเก็บนะครับก่อนที่เราจะล็อกรถนะครับ กดคลายล็อกหนึ่งครั้งนะครับแล้วกดล็อกนะครับ สังเกตว่ารถล็อกนะครับ กระจกไม่พับเก็บนะครับ ถ้าเราต้องการให้ล็อกแล้วพับนะครับกดล็อกซ้ำทีหนึ่งนะครับกระจกก็จะพับนะครับ ของออโต้พับนะครับร้านช่างกล้าครับ